ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ช่อง TAKEO นะครับ ต่อไปด้วยกันอาทิตย์นี้มีอะไรอัปเดตบ้างไปชมกันเลยครับ
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love. With you, I be feeling up, I'm feeling up.
ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดู EXP ก่อนนะครับ เห็นว่า จากที่ผมดูตัวที่ผมไม่ล็อกอินมานะครับ มันบอกว่า ถ้าเลเวล 80 ถึง 90 เนี่ย มันจะคูณ เวลาเปิดโอดินอ่ะ มันจะคูณอีก 5 เท่านะครับ ซึ่ง คูณอีก 6 เท่านะครับ ซึ่งตอนนี้มันคูณ 5 เท่าเดิมนะครับ แปลว่า ไอ้ buff นั้นอ่ะ มันจะต้องคนที่ไม่ได้ล็อกอินมาแล้ว 7 วันนะครับ แปลว่าตัวที่ on ทุกวันเนี่ยก็คือไม่ได้อะไรนะครับผม จบเลยนะครับ ไม่แคร์ผู้เล่นเก่านะครับผม จริงมันก็ควรจะปรับให้มันคูณสัก 2 3 ก็ดีนะครับผม อันนี้มันก็ผู้เล่นเก่าก็ต้องน้อยใจเป็นตามระเบียบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของสวมใส่นะครับผมสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมอัพอันนี้ไปแล้วนะครับ อัพขั้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ buff อันนี้มานะครับผม ก็คือจะเคลียร์บอลได้ไวขึ้นนะครับ เพราะเราจะได้ Final Damage Bonus เพิ่มขึ้น 3% เป็นเวลา 30 วินะครับ แล้วมัน stack ได้ 5 ครั้งนะครับผม ก็คือเราจะได้ Final Damage 15% นะครับ stack ไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราตีมอนที่เป็นกลุ่มอย่างนี้ หรือว่าถ้าเรามาฟาร์มมอนนะครับ มันก็ stack ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่าเราฆ่ามอนได้ตลอดเวลา แล้วก็เหมือนเมื่อวานมันจะมี bug ไอ้ตรงนี้นะครับ ตีตรงนี้มันจะขึ้น cooldown นะครับ แต่ตอนนี้มันหายแล้ว เมื่อวานมัน bug มันจะแบบตีแล้วยืนเอ๋อนะครับผม ตอนนี้มันก็หายแล้ว เมื่อวานมันจะแบบพอมอนเกิดปุ๊บมันจะยืนมองแป๊บนึงค่อยตี เหมือนมันโหลดข้อมูลไม่ทันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หายแล้วก็โอเคนะครับ ก็ฟาร์มได้ปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ผมว่าจะทำ awake นะครับ ตอนนี้ให้เป็น awake ขั้น อันนี้ขั้นอะไร ขั้น 5 เป็น awake ขั้น 5 นะครับ ซึ่งยาวแน่นอนครับ อันนี้มันจะต้องทำของอัปเกรดนะครับ เยอะเลย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าผมหาเงินมาจากไหนนะครับ ประวัติมันโดนลบไปแล้วนะครับผม หลังจากมันอัพ patch นะครับ ผมก็เลยให้ดูรูปไม่ได้ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกอธิบายแยกแล้วกัน อันนี้ผมพูดไปคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือผมไปเก็บเกี่ยวมาแล้วก็มาทำหินออฟแมวนะครับ เนี่ยครับ ก็เอาดอกไม้ไปขาย แล้วก็มีตกปลาไปขายนะครับ ตกปลาขาย ผมแนะนำว่าถ้าเงินไอโกเนี่ยเซนนี้เราเหลือเนี่ยให้ไปตกปลาขายเพราะมันคุ้มกว่า ผมคิดยังไงก็คือผมมาคิดอย่างนี้นะครับ ตกปลาผมจะเทียบตกปลากับเก็บเกี่ยวนะครับ เอาปลาที่แบบแพงสุดเลยกัน ถ้าเราไปตกไอพวกนี้ก็ได้ ดูที่มันของน้อยๆด้วยนะครับถ้าเราไปตกอันนี้ 769 2,000 stamina นะครับ ผมตีไปสักมันโอกาสตกปลาได้เนี่ยมันประมาณ 60% ต่ำสุดนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยได้ต่ำกว่านั้น ก็คือ 2,000 stamina จะตกได้ 200 ครั้ง เท่ากับเราจะมีโอกาสได้ปลานี้ประมาณ 120 ตัวนะครับ 120 ตัวก็คือคูณไป 769 อันนี้คือราคาต่ำสุดสำหรับปลาตัวนี้นะ เท่ากับวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ 92,000 ยังไม่หักภาษีนะครับ จะมีหักภาษีไปอีกก็ได้ประมาณ 80,000 ประมาณ 80,000 หน่อยๆนะครับสำหรับการตกปลานะครับ ถ้าเรามีเซนีเหลือนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเก็บได้ 100% ก็จริง แต่ว่ามันใช้ stamina เยอะกว่า ก็คือเก็บเกี่ยวเราจะได้ 2,000 stamina เราเก็บเกี่ยวได้ 100 ครั้ง มันก็คืออันเนี้ย 647คูณ100 ก็ได้แค่ 60,000หักภาษีก็เหลือ 50,000 หน่อยๆ เสร็จแล้วเราจะเอาไปทำหินก็ได้นะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ พวกเนี้ยครับมันขายได้ตลอดนะแต่ว่าถ้าเราจะใช้หินมาทำแล้วก็เก็บหินไว้ แล้วก็ขายแต่ดอกไปขายแต่ดอกไม้ไปนะครับ ซึ่งตกปลามันได้เยอะกว่าอยู่แล้ว ถ้าคุณมีเซนีเพราะว่าเราต้องคิดเรื่องเซนีไปด้วย ถ้าเซนีคุณล้นไม่ได้ใช้ มันจะได้เยอะกว่า แต่ถ้าคุณไม่มีเซนีการเก็บเกี่ยวคือทางเลือกที่ดีนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหลังจากอัพ patch มาแล้ว เพราะว่ามัน reset ประวัติผมไปแล้ว ตอนแรกผมก็ขายพวกนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ว่าผมทำยังไงนะครับ แล้วก็ skill ผมยังไม่ได้อัพนะครับ ผมว่าจะเก็บไว้ทดลองอัพไอ้พวกเนี้ยครับ เผื่อว่ามันจะได้เก็บใบรีไว้ด้วย มันจะได้เผื่อไม่ต้องรีนะครับ ก็สำหรับภาพรวมทีนี้ก็มีเท่านี้ครับผมยังไงผมฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปประมาณไหนสามารถชี้แนะได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ